พระเจ้าได้รังสรรค์มวลมนุษย์และได้ให้กำเนิดเหล่าแม่มดขึ้นมา เราจะยึดถือมิตรภาพและอุทิศตน และขอสาบานว่าจะอยู่เคียงข้างเหล่ามนุษย์จักรวรรดิโลกลิเดียชุมชนที่ระลึกการล่าแม่มดพวกแกจะต้องตายเจ้าพวกมนุษย์ลูกศิษย์ของแม่มด
ทำไมพวกเราถึงต้องหนีวนไปแบบนี้ด้วยล่ะ
ก็เพราะว่าฉันคือแม่มดยังไงล่ะ
โคลเอ๊บางอย่างกำลังมา
ทางนี้ฝั่งตะวันออกหน่วยแปด
ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงครับฝ่าบาท
ทำยังไงก็ได้รีบไปเอาตัวมันมาให้เร็วที่สุด ไม่ยอมให้หนีไปได้หรอกแม่มดโคลเอ
อยู่ๆก็ลอยนี่มันอะไร
หรือว่ามันเสร็จสมบูรณ์แล้วงั้นเหรอ
แม่มดโคลเอเอ๋ย ในที่สุดเราก็ได้พบกัน
อ๋อนั่นมัน
จักรพรรดิเกเต้
นั่นคือมนุษย์ที่เติบโตมากับแม่มดงั้น
ทำไมเวทมนต์มันถึงไม่ทำงาน
เป็นเด็กที่น่ารำคาญจริงๆจัดการซะ
ฝ่าบาทได้โปรดอาโดนิสจนถึงตอนนี้ขอบคุณนะ
เฮ้ย
แย่แล้วล่ะมันเปิดออกทั้งหมดเลย
จริงเหรอเนี่ย
ไอ้นั่นมัน ภัยคุกคามในระดับ double S บุคคลต้องโทษขังลืมชั่วกับชั่วกันลูกศิษย์แม่มดอาโดนิส
เวทอักขระอัญเชิญ กาย ไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย
ใช้สารกระตุ้นแย่เลย จับกุมฐานทำผิดซึ่งหน้า หน่วยหลักทางนี้สาขาย่อยลูเดน ส่งหน่วยคุ้มครองสารกระตุ้นมาทีโอ๊ะ ไม่ ต้องเป็นกองรักษาความสงบ เล็งไปที่ไหนกันยิงเข้าไปอีกครั้ง นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันครับมันเบี่ยงออกหมดเลย
จงตายไปให้หมดไอ้พวกเซซัว
แล้ว อยู่บนฝ่ามือของรูปปั้นครับ ครับใช่แล้วครับตรงกับเด็กหนุ่มคนที่ว่าเลยครับ
มันจริงใช่ไหม ที่ว่ากลับมาได้นะ
ใช่ มากับฉันสิ คุณ ไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วนะ อาโดนิส
ว้า ช็อกเลย พลาดตั้งสองรอบแน่